สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมาฟังเสียง ดังจากชุดคอยล์ร้อนครับของ Air Mitsu Heavy Duty นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ fixed speed หรือตัดต่อธรรมดานะครับนี่ครับคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ จะดังมาจากฝาปิดข้างนี้นะครับเห็นไหมครับที่ผมเอามือกดไว้อยู่มันก็จะเงียบไปนะครับ มันจะมีน็อตสกรูอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับถ้า ดังแบบนี้เพื่อนๆลองมาขยับตรงนี้นะครับลองกดน็อตสกรูเข้าไปนะครับ หรือจะเอาโฟมนะครับมายัดใส่ ขอบข้างล่างแล้วค่อยกวดน็อตก็ได้นะครับ บางทีเรา เสียงมันดังก็รบกวนการ นอนได้นะครับ อย่างตัวนี้ก็กวดเข้าไปผมกวดน็อตสกรูเข้าไปก็หายนะครับ อาการของตัวนี้นะครับเอามือแตะ พอมันชิดมันก็เสียงมันก็เงียบไปนะครับพอเรามือออกเสียงมันก็ดังนะครับตัวนี้ครับก็กวดน็อตสกรูเข้าไปหรือบางท่านก็จะ ลองฟองน้ำตรงขอบข้างล่างหน่อยครับแล้วค่อยกวดน็อตเข้าไปก็ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ